ยาวิโรธยามังมเหสุรังปทาวตังวิสุทธาเทเวสะตโรทิพยสังเกมันตุมาละติหิโอมพระภูพระธรณี
กุงภารีตังปริวารายะเอหิสทายะ
อาคาชันตุวริบุชันตุวาหายะนามามิติรสานะโมปฏิภาลโตเทหิเตสุสุขสัพพทาปุริมาทิสังคัตตารัโทจะมหาราชาทิสาภาเกตปิตุเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขรจาทักขินัสมิวิรูหะโกจามหาราชา
ลักษมีกุเวโรจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอิสานัสมิงยะขาจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาสุปาพยัญชนะสัมปันนังบริบูชตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ